ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ
Wakako Okada,
วากาโกะ อา
Lady of Westbrook Estate.
โอคาดะ
When you find a moment, come see me.
เปลี่ยนมุมมอง เฮ้ย กดผิดการต่อสู้บนพาหนะ กดผิด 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 กดผิด
Accounts.
กดอะไรเปลี่ยนมุมมองวะ อะไรไม่ใช่
You did quite well.
กดอะไรเปลี่ยนมุมมอง
And that friend of yours.
Q
Until then.
เออ บืนบืนหนูรถคันนี้สวยจังเลย นี่เราไม่ได้เปิด Ray Tracing นะคลิปนี้ แต่เราก็เปิด 2K แล้วก็ปรับสูงอยู่ อุ้ย โทษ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  CPU ก็ 60 กว่าองศา ทำงานราบรื่น โอ้ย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 นี่คือ Mega Building ป่ะ เข้าทางนี้เหรอ นี่คือทางเข้าเหรอ เข้าไม่เห็นได้เลย หรือว่าไปข้างบนวะต้องไปข้างบนแน่เลย ออกจากรถ ไป จากรถไปเลย ไป 70 เมตรถึงแล้ว สบายใจไม่กลัวโจรผมคือจ่าต๊อป เรามีของเยอะไหมตอนนี้ที่จะเก็บไว้จะขายอ่ะ ของไกด์อ่ะ เก็บของได้โคตรเยอะเลย ปืนพก ปืนพก ไป 20 เมตร ขึ้นลิฟต์ไปที่คราว แล้วบอกว่าจะเปลี่ยนอพาร์ตเมนต์ให้เราไม่ใช่เหรอ ฮะ
Way I see it, only thing waiting for you here is getting off
เอาไปอีกแล้ว
or getting offed.
ในมุมที่ฉันเห็นสิ่งที่รอนายอยู่ที่นั่นคือไม่สนุกเลย
Place your bets.
ไปคราว
What if I missed this time?
ค ราวนี้ฉันพลาดอะไรไปบอกทีสิ
Enlighten me.
จอห์นวิก
Braindance chick is hiding something.
นั่งดูเบลดเบดแดนนั่นปิดบังบางอย่างอยู่
No coincidence we already saw two Tiger Claws.
เห็นพวกไท เกอร์ คลอสองคนแล้วไม่ได้บังเอิญแน่
They must control the building.
พวกมันต้องอยู่ตึกนี้แน่นอน
Arasaka and the Tiger Claws are in bed together.
อาราสกากับไทเกอร์ร่วม มือกันไปสืบดู
Go figure.
Every corp plays dirty, except the streets are more than that.
ทุกบริษัทก็เล่นสกปรกทั้ง นั้นน่ะเว้น แต่พวกที่อยู่ตามถนน
They're filth.
พวกนี้
So the corps leave it to the gang.
มันร้ายเพราะงั้นพวกบริษัทเลยปล่อยให้แก๊งจัดการสินะ
Suits collars and get soiled. Surprised?
แต่มือพวก บริษัทเปล่า
No, I mean,
ถ้าเอฟลินอยากจะหายตัวไปโดยเฉพาะ
if Evelyn wanted to disappear,
อย่างยิ่ง
especially from Arasaka,
เอ้ากูคุยกับใครวะเนี่ ย
she could have done better.
มันหายไปแล้วอ่ะ
So hold on. You take a blow-up doll,
เดี๋ยว ก่อนนะนายเอาตุ๊กตา เป่าลมกระแทก
ream all the holes, and that's cheating.
จนครบทุกรูแล้วแบบนั้นเรียกว่าชู้
That's infidelity.
เรียกว่านอกใจ
No.
หนักเลย
Well,
ไป
how's that any different from some dollhouse ass?
ปิด กำลังเข้าพื้นที่ใหม่ ปิดนั่งรอจนถึงตอนเย็นจะบ้าเหรอนั่งรอเลยเหรอโอ้โหนั่งก็ได้วะรอจนถึงเย็น เย็นแล้วยัง อ่ะรอจนถึงเย็นแล้วไงเวลาผ่านไป10 เมตรตัวอะไรเต้นอยู่ด้านหน้าวะเนี่ย เดินเข้ามาแล้วครับ
Welcome to Cloud,
เชอรี่โนรินไม่ฝักใฝ่
where we know what you're looking for.
ฝ่าย ใด ระวังสแกนโดยไม่ได้ รับอนุญาต
Would you care to jack into the terminal?
เสียบสายแจ็ค ฉันกำลังตามหาเอเวอลินปาร์เกอร์
Looking for Evelyn Parker. She work here?
หล่อนทำงานที่นี่ใช่ไหม
Give me a moment.
ขอเวลาเดี๋ยวนะ Give me moment
Evelyn's not available at this time.
ไม่ได้อยู่ในตอนนี้ เอาจะไปไหนอ่ะฉันต้องการ
Need to see her.
พบเธอเรื่องสำคัญ
It's important.
The algorithm knows best.
มากเลย อัลกอริทึมรู้ดีที่สุด เชื่อฉันเถอะ
Trust me, it will choose a doll that will thrill you.
มันเลือก doll ที่ทำให้ คุณเร้าใจได้
Our dolls can change their hair and eye color in real time to look just as you wish.
doll ของ เราสามารถเปลี่ยน สีผมและตาเลียนแบบชาย แบบเรียลไทม์เพื่ออย่างที่คุณต้องการ ฉันแค่อยากคุยกับหล่อน
I just want to talk to her, that's all.
แค่นั้นเอง
Please, no need for concern.
ไม่มีอะไรต้องกังวลหรอกนะ doll ของคุณจะคุยกับคุณทุก
Your doll will talk to you about anything you wish.
เรื่องที่คุณต้องการ ฉันไม่ใช่ลูกค้า
Jack in, please.
เชื่อมต่อเลยไหม
<sighs>
ขอโทษ ที
I'm sorry, did she finally say anything useful?
สุดท้าย หล่อนพูดอะไรที่มีประโยชน์บ้างไหม
Fuck the menu, let's ditch this waitress and take our special order to the chef, point blank.
ช่างหัวเมนูนั่น สิ ช่าง หัว บริกรคนนี้ แล้วเอาเมนูเด็ดของเราไปเสิร์ฟกัน หมายความว่าไง
Meaning?
Meaning you go in as a customer, keep a low profile.
หมายความว่านายจะ เข้าไปในฐานะลูกค้าอย่าทำตัวเด่น พวกนั้นไม่อยากจะ
They want to keep their cards close, fine.
เปิดเผยไตใช่ ไหม
We'll play our own game.
ได้เราจะเล่นตามเกมของ เรา อ่ะ เอา เด็กไปอ่ะมาลุยกันเลย
All right, let's do this.
This will be a live session, so events may take an unexpected turn.
นี่เป็น session ถ่ายทอดสด อีเวนต์บางอย่างอาจจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างคาดไม่ ถึง แต่อย่าเพิ่งรีบอ
But don't quit if you feel uncomfortable.
อก หากว่าคุณรู้สึก
You could miss out on something truly remarkable.
ไม่สะดวกสบาย เพราะคุณอาจจะพลาดบางอย่างที่ไม่อาจลืมได้
If you feel unready to handle what comes next,
ถ้าคุณรู้สึกไม่พร้อมที่จะรับมือกับสิ่ง
you can interrupt the session immediately.
ที่กำลังเข้ามา คุณสามารถขัดจังหวะได้ทันที อะไรวะ
Now for your safe word.
ตอนนี้ความปลอดภัยของคุณคือ Afterlife Samurai
Samurai.
Samurai
And saved.
แล้วก็บันทึก
Now, bear with me a moment.
ทีนี้ก็รอฉันอีกหน่อยนึง
Scanning your personal profile.
สแกนโปรไฟล์ส่วนตัวของคุณอยู่ คุณจะได้พบ
You should see compatible dolls in just a second.
doll ที่ คู่ควรกับคุณในไม่กี่วินาที โปรแกรมจับคู่ โห เฮ้ย ข้างขวามันผู้ชายไม่ใช่เหรอ เฮ้ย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  ให้เลือกเหรอ สกายดิ
Two matches.
ตรงกันสองคนน่าสนใจ
Interesting.
Is that normal or...
นี่มันปกติเห
Who can say what is normal?
รอใครจะบอก ได้ว่าอะไรคือปกติ
You're clearly a unique person with
คุณช่างเป็นคน ที่ไม่มีไม่เหมือนใคร มี รสนิยมที่ไม่เหมือนใครด้วย
unique tastes. Our system can handle it.
ระบบของเราจัดการได้
So who will it be?
จะเลือกใครดีคะ
Angel or Sky?
แองเจิลหรือสกาย เฮ้ย เมื่อกี้ผู้หญิง แองเจิลหรือสกายนะ งานเข้าแล้วกูจำไม่ได้ แองเจิลอยู่ซ้าย มั้ง
Thinking Angel looks good.
I couldn't have chosen better myself.
เฮ้ย ผิดปะวะ
Now for the payment, and you'll venture into the clouds.
แล้ว คุณจะเดินทางไปที่คลาว เอาแจ็คออกผมไม่อยากเสียเงิน ใช่
There you go.
อ่ะ เอาไป500ไป ชำระเรียบร้อย
And the payments come through. The entire floor is open to you if you wish to wind down first.
ทั้งชั้นยังว่างอยู่นะถ้าอยากจะ พักผ่อนก่อนนะ
Angel awaits you in booth 6.
แองเจิลจะรอคุณอยู่ที่บูธ6นะคะ
Disconnect, please.
ตัดการเชื่อมต่อเลยไหมตัด เลยแค่นี้นะ
That it?
<clears throat> We have a strict no weapons policy here at
ที่คราวเรามี นโยบายห้ามพกอาวุธอย่าง เคร่งครัด
Only two willing to spread their
Clouds.
มีแค่
legs
Please deposit any
2
for you.
and all hazardous items.
ตัวที่พร้อมจะเอาอาขาให้นายงั้นเหรอ
Sad.
เศร้าเลย
Go eat a dick, Johnny.
อย่าเสือกนะจอนนี่ จอห์นวิก อ้าว เข้าข้างไหนวะ นี่อะไร ฝากอาวุธ โอ้โห
We hope you enjoy your stay.
กูไม่มี อาวุธแล้วกูทำไงอะไปที่บูธหมายเลข6
Guess that makes you a
เปิด กูเลือกผิดจริงด้วยเวรละ
Vincent, right?
วินเซนต์ใช่ไหม ผมแองเจิล
I'm Angel. Your angel.
งานเข้าเลย
This.
It's V.
ฉันวีแค่ วีเฉยๆ
Just V.
มี คนเดียวที่ฉันรู้จัก
Only people I know real well get to use my real name.
ดีจนยอมให้เรียกชื่อจริงของ ฉันได้ เป็นเรื่อง เลย
But we'll get to know each other well in no time, honey.
งานเข้าเลยเลือกผิด
Sure, why not? Do what you do best.
ตามสิ่งที่นายทำได้ดีที่สุดเลย อย่า เฮ้ย อย่า
I know that you're dying.
อ้าว กำลังคบหาบางคนอยู่ นายรู้เรื่องที่เกิดขึ้นกับฉันได้ยังไง
How'd you know I'm dying?
Deep inside,
ลึกๆข้างในคุณก็กลัวก่อนที่มันจะมาถึงเสียอีก
you fear this, cower before it.
So what if I do?
แต่ถ้าฉันกลัว จริงๆล่ะ
Why do you care?
นายจะไปสนใจ ทำไม
Of all the voices in your head, the loudest is that calling for help.
หากเสียงทั้งหมดที่อยู่ในหัวคุณ เสียงที่ ดังที่สุดคือเสียงที่ กำลังร้องหาความช่วยเหลือ นั่นแหละ เหตุผลที่คุณมาที่นี่
That's why you're here. Look around.
มองไปรอบๆสิ บอกผม ทีว่าคุณเห็นอะไร
Tell me what you see.
เห็นมึงไง หัวแดง ฉันแค่มาหาคนบางคนน่ะ มีบางอย่างอยู่ในกระจก
There's something in the mirrors.
เมื่อก่อนหน้านี้
Way back.
It's a projection,
มันคือการฉายภาพภูมิทัศน์ในตัวของคุณ
your inner landscape.
Just what I needed.
นั่นแหละที่ต้องการ การบำบัดกับนักเรื่องภาพประดิษฐ์
Therapy with a robo-hooker.
I'm not going to analyze you.
ผมไม่ได้จะวิเคราะห์คุณ ผมไม่ได้ทำอะไรตุกติก
I won't play any tricks. My sole aim is to fulfill your greatest need.
สิ่งเดียวที่ผมทำ คือเติมเต็มความ ต้องการสูงสุดของ คุณ ฉันแค่มาหาบางคน
Listen, I'm looking for someone who worked here.
ชื่อเอเวอลิน ปาร์เกอร์
Evelyn Parker.
รู้จักเธอ ไหม
Know her? Know where she is?
รู้ไหมว่าเธออยู่ไหน
You must see the big picture.
คุณจะต้องมองหาภาพ รวมก่อนคุณสนใจรายละเอียดเล็ก
You focus too much on details, minor ones,
ๆ น้อยๆมาก ไป
like Evelyn.
อย่างเช่น เอเวอลิน
Please don't act like you know me. I just want some answers.
อย่าทำเป็นรู้จักฉันดี ฉันแค่อยากได้คำ
But are you asking the right questions?
ตอบ ว่าแต่คุณถามถูกคำถามแล้วเหรอครับ คุณจะเปลี่ยนสิ่งที่เกิด
How can you change what has already happened?
ขึ้นไปแล้วได้ยังไง นี่ใช่ไหมการเติมเต็มความต้องการลึกๆในใจของฉันนะ ตอบแค่ตอบมาว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ นี่ใช่ ไหม
Was told this place would fulfill my deepest desires.
ได้ยินมาว่าที่นี่เติมเต็มความปรารถนาที่ลึกที่สุดในใจของฉันได้
Not what I was expecting.
แต่นี่ไม่ใช่สิ่งที่ฉัน
This.
When true desires go unfulfilled, they turn into needs.
คาดไว้ เมื่อความปรารถนา ไม่ได้ถูกเติมเต็มมันจะกลายเป็นความต้องการ เรา มาที่นี่เพื่อ
We are here to reach for them
เติมเต็มความต้องการและ ก้าวข้าม
and beyond.
ไป
So what's it I need so badly?
แล้วฉันต้องการอะไรกัน แน่
To come to terms with the fact that you died once already,
พอมานึกดู ความจริงคุณได้ ตายไปแล้วครั้งหนึ่งเพียงเพื่อแค่ที่จะมาเผชิญหน้า
only to face another kind of death.
กับความตายอีก แบบหนึ่ง แค่นั้นเอง งั้นฉันควรยอมแพ้แล้วยอมตายไปเหรอ ฉันต้องรู้ให้ได้ก่อนว่าเกิดอะไรขึ้น
Not about to come to terms with shit. The fact I'm dying's an incentive.
ความจริงที่ฉันกำลังจะตายมันคือตัวกระตุ้น
I'm running from that,
ฉันกำลังหนีจาก เรื่องนั้นเพื่อให้ไปใช้ชีวิต
living it up.
You wish to leave something behind, a piece of yourself.
คุณเลือกที่จะทิ้ง บางสิ่งไว้เบื้องหลังแล้วตัวตนของคุณ
That's why this all began.
นั่นคือเหตุผลที่ทำให้เรื่อง
You wish to be remembered.
คุณเคยอยากจะเป็นที่จดจำใช่ ไม่ใช่ว่าทุกคนเหรอ บางคนก็ไม่อยากจดจำ มันมากเกินไปคืออะไรวะ มันมากเกินไปเหรอ อ่ะ
Wasn't even that long ago.
ที่ จริงก็เมื่อไม่นานมานี้ด้วยซ้ำ
I was out to grab everything.
ฉันออกไปเพื่อคว้าเอา ทุกสิ่งทุกอย่างแต่แล้วก็เกิดเรื่องขึ้น
And then, oh, it all happened.
ฉันรู้สึกเหมือนคนคนนั้นไม่ใช่ฉันด้วย ซ้ำ
Feels like that person wasn't even me. Still,
ถ้าฉัน จะต้องด้อง
if I gotta die,
ฉันก็อยากจะถูก จารึก ไว้ในประวัติศาสตร์อย่างน้อยก็ได้เป็นหมายเหตุก็ยังดี
I wanna go down in history. Fuck it, even a footnote would do.
And after that?
แล้วหลังจากนั้นล่ะครับ
Do you think death is a disappearing act followed by exactly nothing?
คุณคิดว่าความตายจะทำให้คุณ หายไป โดยไม่มี อะไรตามมางั้นเหรอครับ นอนลง ฉันจะมีชีวิตอยู่ในจิตใจของผู้คนในความทรงจำพวกเขานอนลง ความตายคือจุดจบ จุดจบสุดท้าย เฮ้ย ต้องนอนกับมันเหรอ
People I've lost live on in my thoughts.
บ้าน่ะ
And that's what I'll be.
อย่านะ
A memory.
คนที่ฉันสูญหรือไม่ก็อาจจะ
Or just some stranger's voice in my own body.
เป็นแค่คนแปลกหน้าในร่างกายของตัวเองที่ดังไม่หยุด
Yapping away.
No longer part of the world.
ถึงจะไม่ได้ เป็นส่วนหนึ่งกับโลก
You will still have an impact there.
แล้ว แต่คุณยังได้รับผลกระทบ
So you believe death is not the end after all.
นั้น สุดท้าย แล้วคุณ ก็เชื่อความตายนั้นไม่ใช่จุดจบ อุ่นใจขึ้นเยอะ
Reassuring.
ฉันกลัวสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับฉัน อย่าไปคิดว่าวันหนึ่งมันจะหายไปทั้งหมดเลยจะดีกว่า อย่าไปคิดว่าวันหนึ่งมันจะหายไปทั้งหมดเลยดีกว่า
Rather not think that one day it'll all disappear. That I'll be gone and everything else will be
ต่อให้ฉันจาก ไปทุกอย่างก็จะ ดำเนินไปอย่างปกติ
biz as usual. I wonder what I'll feel.
ฉันสงสัยว่าฉันจะรู้สึกยังไง ฉันจะ คิดอะไร
What I'll think.
หรือฉันจะคิด
If I'll even do either.
หรือรู้สึกอะไรหรือ เปล่า
Can you picture it?
คุณภาพมันออก เอ้ย คุณภาพมันออกใช่ไหม เฮ้ย อะไรเนี่ย กระพริบกระพริบ แล้วเอาไงต่อ ไม่เลย เป็นเหตุผลที่ทำให้ยังมองหาคำอธิบายเลย อ่ะ
No. And that's, I guess, why I'm looking for some kind of explanation.
CPU ตัวนี้
They're out there.
Part number เป็น X516B 845 สภาพสวยนะครับ แล้วเอาไงต่อ
So, where do we go from here?
จาก นี้ต่อไงดี
This is the part where I tell you what you must do.
นี่เป็นจุดที่ผมบอกว่าต้องทำ
Okay.
โอเคตามสบายเลย
Be my guest.
You've never backed down from anything, so don't stop now.
คุณไม่เคย ถอดถอยจากเรื่องไหนเลย เพราะงั้นอย่า เพิ่งหยุดนะครับอย่าถอยแม้แต่
One step backwards.
ก้าวเดียว
In this city, people die on their way to the corner store for a skunk pop.
ในเมืองแห่งนี้หลาย คนต้องตายระหว่างทางไปที่ร้านตรงหัวมุมเพื่อหาอาหาร
But that threat's never stopped you.
แต่ภัยอันตรายนี้ไม่มีทางหยุดคุณได้
You dive into the middle of it all.
คุณจะ ดำดิ่งไปอย่างใจกลางของเรื่องทั้งหมด
Always have.
เป็นแบบนั้นเสมอ ผมเริ่มตามเหตุการณ์รอบตัวผมไม่ทันแล้ว
Things are moving way too fast.
อย่าแตะเอ้ยแตะ ไหมเอ้ย
Around me, without me.
เออ แตะก็ได้อะ
I can't keep up.
A minor delusion.
เข้าใจผิดนิดหน่อยนะความจริงคือเราและเส้น
The truth is,
ทางของเราถูกหักคอขึ้น
we and our paths are braided,
ไม่มีวันสิ้นสุด แม้จะเปลี่ยนสภาพ
never ending,
ก็ไม่ได้มีชีวิตเหมือนเดิม
ever transforming.
แต่กลายเป็นอย่างอื่น
Not being, but becoming. And what's happening inside you,
แล้วสิ่งที่เกิด ขึ้นภายในตัวคุณจะ สามารถเปลี่ยนโลกได้
it could change the world. Listen, V,
ฟังนะวี
never look back.
อย่าได้หันหลังกลับ ถ้าคุณจำเป็นต้องฆ่าก็จงฆ่าซะ
If you must kill, kill.
ถ้าคุณจำเป็นต้อง เผาโลกทั้งใบให้เป็น
If you must burn all the world to the ground, then let it burn.
จุนก็คงเผามันซะ โอเค ไหม โหดร้ายอย่างวะฮะ
Okay?
ขอบใจ
Thanks
สำหรับเรื่องนี้
for this.
ไป
I
ฉัน ไม่อยากออกไปข้างนอกนั้น
don't want to go out there.
ไม่มีใครอยากหรอกครับ
No one ever does.
แต่สุดท้ายเราทุกคนก็
But eventually we all must.
ต้องออกไป
Thanks for this. I
อ้าว ตอบซ้ำ
don't want to go out there.
อ๋อ แล้วก็คำปลอดภัย ซามูไร
No one ever does. But eventually we all must.
ก็คือ
Samurai.
ซามูไร อ๋อ เรียบร้อย
What? What happened?
รายการเกิดอะไรขึ้น
You interrupted the session?
คุณขัดจังหวะ section
Did I do something wrong?
ผมทำอะไรผิดหรือเปล่า คุณไม่พอใจหรอ ครับ
Were you not satisfied?
ยืนบอกฉันเรื่องที่เธอรู้เกี่ยวกับเอเวอรีนมา นั่นไม่ใช่คำตอบที่ฉันอยากได้ นั่นเป็นบทสนทนาที่ทำให้ฉันตาสว่างจริงๆ
Had all kinds of things going on in my head lately.
ก่อนหน้านี้ มีทุกเรื่องที่เต็มหัวไปหมดเลย แต่นี่ไม่เหมือนกันรู้สึกสดชื่น
This was different. Refreshing.
Yes, that is what we do at Clouds.
ใช่นั่นคือสิ่งที่เราทำที่คราว
Think I get why people come here,
คิดว่าฉันเข้าใจแล้วว่าทำไมผู้คนมาที่
come back.
นี่แล้วยังกลับมาอีก
But I came for something else.
แต่ฉันมาที่นี่เพื่ออย่างอื่น ยืนแล้วบอกมาได้แล้ว
Evelyn Parker. What do you know about her?
เอเวอลิน ปาร์เกอร์ นายรู้อะไรเกี่ยวกับเธอบ้าง
Wait just a sec. That's not how this works.
เดี๋ยวก่อนนะครับ
You can't ask me about the dollhouse or anything like that.
ที่นี่ เขาไม่ทำแบบนั้น จะถามเรื่อง dollhouse หรืออะไรทำนองนั้นไม่ได้นะ ครับ
I could get in serious trouble.
ไม่งั้นล่ะ
Go, please, just go.
ผมเข้า งานเข้าแน่ได้โปรดออกไปเถอะ ผมต้องการที่ช่วยจริงๆขอละ หน้าตาก็ดีคงเสียดายแย่ถ้าเป็นอะไรขึ้นมา ผมต้องการให้ช่วยจริงๆขอละ จ่ายเงินไป 1,000
I need this info. Name your price.
She's not here, and I barely even knew her.
เธอไม่ ได้อยู่ที่นี่และแทบไม่รู้จักเธอ ด้วยซ้ำผมบอกได้แค่นี้ครับ
That's all I can say.
It'll be worth your while.
มันจะคุ้มกับเวลาที่เสียไปแน่นอน
Try to remember.
พยายามนึกให้ออกสิ
We're not supposed to accept anything from clients.
พวกเราไม่ควรรับอะไรจาก ลูกค้าทุกอย่างต้องผ่านหัวหน้ากะผมจะทำแบบนั้น
Everything goes through the shift bosses. I can't just...
มีคนอื่นตามมาหาหล่อนนอกจากผมไหม ไม่พูดออกมาไม่งั้นผมจะรายงานนาย มีคนอื่นตามมาหาหล่อนนอกจากผมไหม
Nobody came looking for her.
โอ้ยเงินลด เยอะมึน
Nothing out of the ordinary happened.
ไม่ยอมนะต่อไป
There was an
มันมีเรื่องที่เกิดขึ้น
incident
กับลูกค้า คนหนึ่ง
with a client.
มีจุด บุหรี่
I don't know the specifics.
ผมก็ไม่รู้อะไรมากหรอก แถวนี้มีใครมา
One doesn't ask about these things around here.
ถามเกี่ยวกับเรื่องนี้เลย ทอมน่าจะรู้นะ
Tom might know.
ครับ
He and Evelyn were close.
เขาเข้ากับ
Go ask him.
เอฟเวลิน สนิทกันลองถามเขาดู
And please leave me alone.
และขอร้องเถอะครับ ทอมคือใคร เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้ฉันฟังทีได้ไหม
This incident with the client. What happened?
ได้เงินไปตั้ง 1,000แล้วอะ
Nobody saw, nobody knew
ไม่มีใครเห็นมี ใครรู้ใครลงมือคนแรกก็ยัง ไม่มีใครรู้เลย
who attacked first. It was all a mystery. Then they just buried it.
จากนั้นพวกเขาก็กลบข่าวให้มิดไม่มี
No more questions, not another peep about it anywhere from anyone.
ใครถามอะไรอีก ไม่มีแม้แต่การ พูดถึงสักคำไม่ว่าที่ไหน มันเกิด ขึ้นที่ไหน
Where'd it happen?
In her booth.
ในบูธของหล่อน
Number?
เบอร์อะไร
11.
11 ตอนนี้มันมีคนอยู่ใช่ไหม ฉันจะเข้าไปได้ยังไง มันมีคนอยู่ใช่ไหม มันต้องไม่บอกแน่เลย ฉันจะเข้าไปได้ยัง ไง
You're gonna help me.
นายต้อง ช่วยฉันฉันต้องเข้าไปในบูธนั้น
Need to get into that booth.
Why?
ทำไม
What for?
เพื่ออะไร
Not your biz.
ไม่ใช่เรื่อง ของ นาย
Can you open it or not?
นายเปิดบูธนั้นได้หรือ เปล่าเปิด
I can, but that's it.
ได้ แต่แค่นั้นนะผมจะไม่ตอบคำถามอะไรอีกแล้ว
Won't answer any more questions.
ทอมรู้เรื่องบาง อย่าง
Tom knows something, go bother him.
ไปถามจากเขาเถอะ ทอมคือใครเล่า
Tom, who's he?
และเทอร์รี่อ่ะ
Friend of Evelyn's. Wasn't a free moment they weren't together.
เป็นเพื่อนของเอฟเฟ รีนพวกเขาอยู่ด้วยกันแทบตลอดเวลาเลยครับ
Where'll I find him?
ฉันจะหาเขาได้ที่ไหนอ่ะ
He's a doll here.
เฮ้ยเขาเป็นดอลที่อยู่ที่นี่
Works the VIP area, booth 2.
ทำงานอยู่ที่โซน VIP บูธที่ 2ขอบใจ
Thanks.
Sheesh. Don't ask for me again.
ให้ตายที่อย่ามาหาผมอีกเลย
Ever.
เอาอะไรเคาะมันได้ไหมวะ ทอม ต้องเข้าไปในบูธของเอฟเฟรีน
Not bad, but it would be much better real.
I can't get in? What's that mean? I'm here every motherfucking week.
หาอ่อนให้หมดเลยอะไร
You're not authorized to access the VIP area.
วะ
Oh, yes, I am.
No, sir, you're not.
ไม่ พบการอนุญาต
You can take it up with the manager.
No, dog. I'm taking it up with you, here, now.
เข้าไม่ได้วะ
You got any idea who I am?
เออ
Is there a problem?
นี่อะเข้าแม่งเลย
Damn it.
เฮ้ย
What the hell?
เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ย ผิดเดี๋ยว ให้ไปทางไหนวะ เฮ้ย บ้าเหรอ
What? What do you want? Don't shoot me.
Relax, you're not in trouble.
Don't hurt me.
แต่ยังไม่ได้มีใช้ คุย
Want to
I didn't do anything.
ด้วยนิดหน่อย
talk for a little.
มันเข้าไม่ได้ว่ะเอเวลินพาร์เกอร์อยู่ที่ไหน เป็นเพื่อนกันใช่ เปล่า
Heard you and Evelyn get along famously.
นี่กูเข้ามายังไง วะเนี่ย มันก็จะเข้ามาไม่ได้ด้วยไหม
Is that true?
Yeah,
รู้จักกันมา นานตัวติดกันตลอดเลย
we go way back. Always stuck together.
ทำไมถึงถามแบบนั้น
Why do you ask?
เอเวลินพาร์เกอร์อยู่ไหน ตอบมา
Where's Evelyn? Need to talk to her urgently. It's important.
Are you mad at her or something?
นี่โกรธหล่อนหรืออะไรหรือเปล่า
No!
ไม่
Know where she is or not.
ตกลงรู้ไหม
She's not here.
เลน่าไม่ได้อยู่นี่ ลองโทรหา หลายครั้งแล้วก็ไม่รับ
Tried calling her more than once, no answer.
สายเอ้ย
Heard she was chipping a new faceplate in a clinic in Osaka.
เห็นว่าไปเปลี่ยนแผ่น ใบหน้าใหม่ที่คลินิกในโอซาก้าหรือเปล่า
No, Oslo.
ไม่ ออสโลต่างหาก
That was it.
หล่อนบอกกับนายเองหรือ หล่อน บอกกับนายเอง
Evelyn tell you personally she was going away?
เลยเหรอว่าจะหนีไปน่ะ
No, just didn't show up for work.
ไม่นะแค่ไม่ได้โผล่หน้ามา ที่ทำงานอีกเลย
Wasn't picking up either, so
ไม่ได้รับสาย ด้วย
I asked Woodman what was up.
ฉันไปถามวูดแมนว่ามันเกิดอะไร ขึ้นเขาบอกฉันว่าเธอไปแล้ว
Told me she left, like I said.
ก็อย่างที่บอกแหละ ฉันจะไปหาเจ้า วูดแมนได้ที่ไหน
Where can I find this Woodman?
มาหา กี่คนวะเนี่ย
Probably got his feet up in the back office.
เขาน่าจะอยู่ที่ห้องทำงานด้านหลัง วูดแมนคือใคร
Woodman, who is he?
Mr. Forrest,
คุณฟอเร ส
but we all call him Woodman.
แต่พวกเราทุกคนเรียกเขาว่าวูดแมนไม่เคยรู้เหมือนกันว่า
Never really known why.
Okay,
ทำไม โอเคคุณฟอ
Mr.
เรสก็ได้
Forrest then.
เขาเป็นใคร
Who is he?
He's kind of like our caretaker.
เขาเป็นเหมือนผู้ดูแลของพวกเรา
Finds new talent, deals with ugly situations.
คอยหาคนใหม่และคอยจัดการกับเรื่องแย่ๆ
Could it be Woodman finally shed some light on this shit show?
เฮ้ย ประมาณนี้ไปแล้ว ฝันไปเถอะ เป็นไปได้
Man can only dream.
ไหม
The skull sponges in these dolls.
ไอ้สมองกวงในดอพวกนี้นั่นแหละที่ควรจะเปลี่ยน
Ugh. That's what they should be replacing.
เอ้ย ช่วยจัดการมาหน่อยดิ ตอนวิก ไม่มีอาวุธอ่ะ อ้าว เติมเลือดก่อน ไป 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 ตายแล้ว เฮ้ย ตายว่ะ ไม่ไหวยากเกิน เดี๋ยวต้องคิดวิธีใหม่ เราเข้าไปแบบนั้นไม่ได้ ไปอย่างเมนูหลักก่อน โหลด checkpoint ล่าสุดแล้ว save ก่อนดีกว่า แล้วเดี๋ยวเรามาดูสภาพของ i7 4790 ตัวนี้กันนะครับ ว่าสวยขนาดไหน อุณหภูมิดีด้วย อ๋อ save ตรงนี้ โอเค รักอัตโนมัติ ออก ยืนยัน ใช้ดีครับ นี่ ดูกันเลย 4 core 8 thread บนบอร์ด H97 Pro Gamer ที่ Flash BIOS เป็นรุ่นล่าสุดแล้วและใส่ไป 32 กิกครับ ไป shutdown 4790 นะครับ เดี๋ยว test เนี่ยทำเสร็จถ่ายรูปลงขายนะ ต้องเช็ดก่อน สนใจสินค้าตัวไหนทักถามได้เลยนะครับ พร้อมดูแลอย่างดีคัดสรรสินค้าให้ดีที่สุดนะครับ นี่ ดูความสวยงาม part number นี้เลยครับ ชอบตัวนี้ได้ตัวนี้เลย อุณหภูมิดีใช้งานดีครับ Gen 4 i7 4790 ตรงนี้จะมีเลข serial number อยู่ แต่ว่ามันดูยากหน่อย เพราะว่าตัวมันเล็ก ดูไม่เห็นนะ โอเค นี่ด้านหน้า นี่ด้านหลังนะครับ เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอบคุณที่ รับชมมากเลยนะครับ จะลงขายนะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
เหมือนจะหายไป แต่ในใจยังคง ไม่ลืม